ฮัลโหลทุกคนคลิปนี้นะคะ เปิดมาก็เจอเค้กเลยใช่ไหมล่ะ เออ <laughs> มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดนั่นเองเนาะ ก็มีเค้กนะคะ ไอศครีม เออ คลิปนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ
เป็นเรื่องมา จุดตั้งเนาะ
<laughs> วันเกิดนะคะ อือหือ พ่อเลี้ยงอ่ะ พ่อเลี้ยงเค้กไอศครีมนะ Happy Birthday ค่ะ ตัวเองอ่ะ
แม่มาไปดูสิ
อุ้ย อืม
แม่ไม่เที่ยวเลย
โอ้โห เออ นั่นแหละ
ยังไม่หมดนะเรือนี้อีก
อืม ยังไม่หมดนะเหลือนี่อีก อ้าว อ้าว โอ้โห ชื่อทำไมหลายอันจัง มัม มันอยากกิน
มัมมัมเออเดี๋ยวมัมเดี๋ยวมัมเดี๋ยวมัมให้แม่
มัมมัม
มัม
เป่าก่อนเอาเอาจุดจุดจุดเอาฝั่งนี้ก็มัมเอา
มัม มัม
เตรียมช้อนเตรียมช้อนมัม มัมเอา
มัมแล้วน้องบอกมัม
อืม
อย่าปากนะ
เกียมไว้เฉยๆลูกเกียมไว้เฉยๆ เออ
อยู่รถตกนะ
เอาลงใหม่สิ
อ่า
Happy birthday to you.
เย่
Happy birthday to you.
เออ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่าตบมือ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 
เว้ ยตบมือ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 หน่อยตบมือหน่อย
อืม
อ้าว เดี๋ยวจุดเทียนก่อน เค้กกับส้มตำ
To you. Happy birthday to you.
อืม
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เออ
ไปทำน้ำตาแล้วก็
แม่จะเป่าแล้วนะลิช่วยเป่าหน่อย
อืม
ว้า
โอ
ว
้
แม่หนูเป่าก็หลับ
อืม
ลูกเป่าก็ดับเหมือนกันเนาะ
อืม
โอ้
อืม
ได้เวลา ได้เวลาอะไร
ได้เวลาหั่น
หั่น กินเลยไหม เอาซอส อ้าว เป็นยังไงครับ <laughs> เมื่อวาน เมื่อวานทำอะไรคะลิน
เมื่อวานเป่าเค้ก
เป่าเค้กเลยใช่ไหม
เมื่อวานเป่าเค้กกับแม่
อ่า เพราะว่ามันเกิดใคร
เมื่อวานเกิดแม่
อ่า วันคล้ายวันเกิดแม่ใช่ไหมลูก
ใช่
ก็ เดี๋ยวให้ทุกคนทายนะว่าก้อยอายุเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ว่าก้อยอายุเท่าไหร่แล้ว เออ ใช่ไหม ไอรินรู้ไหมว่าแม่อายุเท่าไหร่
ใช่
แม่อายุเท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้เลยไอรินก็ไม่รู้เนี่ยอ่าไอพี่น้องทายมาดูซิว่า ก้อยอายุเท่าไหร่แล้วเนาะ <laughs> เมื่อวานก็ สั่งมานะคะทุกคนไม่ได้ไปซื้อเองหรอกเค้กนะสั่งมาสั่งไลน์แมนมาเนาะ ก็สั่งเป็นเค้กไอศครีมมา
สั่งเป็นที่
เออ
ที่เออวันคริสต์มาส
ใช่ไหมเออเออน้องดิ้นแล้วน้องร้อนเปิดพัดลมก่อน
ใช่
ก็สั่งเค้กไอศครีมมาเมื่อวานเนี้ย
หนูไล่ด้วยเลยนะคะครึ่งหนึ่ง
เออไม่เป็นไรค่ะลูกเราค่ะพี่น้องเห็นแล้วเมื่อวานนี้เราก็ตัดไป ก็จะแบบวุ่นวายนิดนึงเนาะไอรินเนาะ <laughs> ไออุ่นก็อยากมาไอรินก็อยากมาเหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่เราไม่ได้จะปูทำเป่าเลย
เราก็ เออเราก็ยังแบบเราก็เลยรีบเป่าแล้วก็รีบตัด แล้วก็กลัวมันละลายด้วย แล้วทำไมถึงเอาเค้กไอศครีม เพราะว่าไอรินนะชอบกินไอศครีม เออ ถ้าซื้อเค้กแบบธรรมดามาก็ ไอรินไม่กิน <laughs> สรุปก็คือเลือกแม่ก็ไม่ได้เลือกนะ เป็นลูกเลือก เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเป็นคนเลือกเนาะ
เป็นวงกลมเลย
เออ ลูกอ่ะเป็นคนเลือกเอง แม่ไม่ได้เลือกเลย สรุปวันเกิดใครก็ไม่รู้เนาะ
แม่เกิดวันเกิดแม่
เออ
หนูเลือกให้แม่
เออ อ๋อ หนูเลือกให้แม่ใช่ไหมเอาของเล่นมาให้น้องเล่นหน่อย
ได้
เอาของน้องมาให้น้องเล่นหน่อย นี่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 เอา อะไรดีนะ น้องจะเล่นอะไรเอ่ย
หนูดูเรื่องทีวีแมนป่ะ
ฮะ ก็ <laughs> ก็รีบเป่าแล้วก็รีบกินแบบวุ่นวายนิดนึงนะคะทุกคน ก็บ่มียังหลายเนาะอลินเนาะ ก็แค่ ซื้อตอนแรกก็ว่าจะไม่ซื้อแหละ แล้วก็เลยคิดไปคิดมา โอ้ยไอรินก็อยากกินเค้กด้วย กินไอศครีมด้วยก็เลยแบบ เออ สั่งมาแล้วกัน เออ มันเกิดทั้งทีเนาะ ก็ไม่อยากได้อะไรหรอกเนาะไอรินเนาะ แค่มีลูกน่ารักก็แม่ก็ดีใจแล้วใช่ไหม เออ ให้มีลูกแบบน่ารัก พูดฟังความ มีครอบครัวที่แบบเข้าใจกันแม่ก็โอเคแล้วนะ ก็วันเกิดปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนก่อนเลยนะ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนนะที่แบบว่า เออ ต้องมีแหละสักคนที่แบบอวยพรให้ก้อยใช่ไหมเนี่ย เออ ก็ต้องขอบคุณ
คืนวัน
ขอบคุณไว้ก่อนเลย เออ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ที่ไอดินอีกแล้ว
อ่า ขอบคุณมากๆเลยที่แบบอวยพร
คืน
ให้ก้อยนะคะ
ที่ไอดินอีกแล้ว
เออ
เมื่อคืนหนูคือ ขี้เจ้าหลิงทูเพียมาแล้วก็มีปีกด้วย
เออ ของอลินเป็นเค้กโซเฟียแล้วก็มีปีกด้วยใช่ไหมเออ
ใช่ ซื้อมาสองอัน
มัน มีมาสองอันเลยเนาะ เมื่อวานก็เป็นวันคล้ายวันเกิดไปเนาะเออ ก็จบแล้ว <laughs> วันนี้ก็ยังเหลืออยู่น้องอลินก็กินคนเดียว แม่ก็เอาไว้ให้ลูกหม่ำๆเพราะอลินชอบกินไอศครีมมาก เด็กกับไอศครีมนะเนาะทุกคนก็จะชอบเป็นพิเศษแล้วก็ เออดีเนาะเขาก็แบบทำเค้กไอศครีมมาก็มีมีเค้กไอศครีมด้วย แต่ก่อนก็จะมีแต่เค้กแบบเค้กแป้งธรรมดาเนาะ เดี๋ยวนี้มีเค้กไอศครีมด้วยดีมากๆเลย กดสั่งปุ๊บ เขาก็มาส่งถึงบ้านเลย <laughs> เพราะว่าบ่มีเวลาไปซื้อค่ะทุกคน เพราะว่าอยู่บ้านพ่อ น้องไอรินก็ทำงานจนค่ำเลยเนาะกว่าจะมา เออ เนาะไออุ่นเนาะ ใช่ไหม
ใช่
ก็ ตอนที่เป่าเค้กเป่าเทียนนะคะ ทุกคนก็จะวุ่นวุ่นหน่อยเนาะ <laughs> เพราะลูกๆก็อยากกิน คนนี้ก็งอแง คนนู้นก็งอแงอยากจะกินกัน เออ ก็ยังไงก็
แม่เมื่อกี้น้องบอกว่าหม่ำเลย
มามใช่น้องก็พูดว่ามามเองเลยใช่ไหมน้องพูดหม่ำไปแล้วนะ เพราะว่าน้องหกเดือนแล้วนะเนี่ยอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่เอ่อ
แม่วันนี้น้องอยากให้
อวยพรวันเกิดให้นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยอ่ะไอรินสบายดีก่อน สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีค่ะ สบายดีไออุ่นสบายดีแล้ว ไออุ่นสบายดีนะคะ สบายดีค่ะ สวัสดีจ้า คนสวย